เฮดเอตายสอง
เน็ตศูนย์สโมกแปด
น่าแถวร้อน
เฮ้ยโทนี่รถมาเดิน
มีคนตรงนี้ ไปเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยโดนน้อง
ยิงได้ปะ สวย
สวย
เออ
โจเติม
เป็นสี่นะ
ได้เลย
ไม่คันนึงมาคันนึง
ตามไปสองนัดตายตายวอรัส
กลับปะ
หน้าผมเลย
ไม่ไหววะเพื่อน
มันจะเอามึงเหรอ
น้องอีก
สวย
สวยแค่นั้นแหละเพื่อนมันไม่มากูดูให้อยู่
โอเค
เพื่อนมันเข้าข้างใน
ได้คิวพอแล้ว ไม่ใช่วอรัสดิ
วาดาปะ
วอรัสเหรอเออวอรัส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 
เพื่อนเข้าข้างในวอร์ดัส เพื่อนมันถอยละ
กูกลับนะอันน่ะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลยเพื่อนมันถอยละ
ถ้าเก็บของได้บอกนะของไก่
เก็บได้เก็บได้เพื่อนมันออกไปไกลแล้ว
โอเคของกูน้อยจัด
เพื่อนไปเล่นแถวออกเลยอะ ออกภาวกิจไปเลย แต่ไอ้โดเดอร์ให้ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี
MSC ตายหนึ่ง แล้วก็วาดาตายสองนะ
โอเค
ปูนนี้เงียบอยู่นะพี่
ออปชั่นเราอยู่
ขอ option หน่อย
วง
ขอ option หน่อย
วงเปลี่ยนนะ
ข้างหน้ามีคนแล้วอีกอ่ะเอ้ยตรงนี้ยังไม่มีพี่โคกที่ผมมายังไม่มี
ชิงดิชิงดิชิงดิรอเฮียอะไร
ไปไปไปรีบไปรีบไป มาส้ม ขับตามถนนได้เลยด่วนๆ
ลองบ้านตายนะ
มีใครเข้าปะดูหน่อย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มีรถจะมาชิงรถจะมาชิงรีบเลย
เล่นเลยเล่นเลยงั้นอะ ไป
ก็ถึงก่อน อย่าขับป้อมนะเดี๋ยวโดนยิง มันตามหลังมา
นี่ไงอย่าขับความทักกูทำไมอะ
กูโดนตัดยานะ
เฮ้ยมีรถจอดมีรถจอดเนาะระวัง
เฮ้ยมีรถจอด
เช็คดิ
เคลียร์บ้าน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 หลังแรกเลย
มาดิมาเคลียร์บ้านชายเขียวมาเคลียร์บ้านขาวดิมาดิ
มาเลยมาเลยเดินเลย
เข้าไป
เคลียร์ทุกหลังเลย
ห้องผมเคลียร์เอ้ยมาชั้นสอง
อาจจะมีนะมันคออยู่นะ
บ้านสอง
ไปบ้านสอง
บ้านนี้บ้านนี้บ้านหน้าบ้านหน้าตรงนี้มันกำเนิดหรอเพื่อน
สองตัวปะวะ
มันกำ
อยู่ข้างขวา
ไม่ชัวร์
กูไป
ออปชั่นเยอะนะเว้ยค่อยๆเล่นได้
เรียกช่างก่อน
เน็ตได้เน็ตได้
ดวนเอา มันอยู่ห้องชั้นสองห้องเนี้ยบนหัวห้องเล็กอะ
กู smoke ให้เผื่อโดนยิงน็อก smoke นะ smoke นะ
สวยหมดหมดหมด
น้องหนึ่ง
สวยตายเลย
ตายเลยปะตายเลยตายเลยตายเลย
MSC ตัวท้าย
โอเคโอเคตายเลย จบจบจบ reset เราได้พื้นที่นะข้างหลังไม่จริงเฮ้ยมันยิงฟรีตรงเนี้ย
ยิงก่อนเลยขอเก็บของก่อน
เสร็จแล้วแล้ว
ที่ลงเนินซ้ายไปพี่โจ
โอ้เนิน bug ไอ้
อย่าน็อกนะเขากำลังหาพื้นที่กันอยู่เด้อหน่อย
เฮ้ยเล็งฝั่งนี้ด้วยนะมาฟ้าเผื่อคนที่มั่วซั่ว
เคลียร์ของก่อน
เมื่อกี้กูโดนตัดนะ เดี๋ยวดูของพวกมึงให้
ไม่เป็นไร
ใจเวียตายไปอีก
ของ MSC ไง เหลือคันนึง
ไม่เป็นรถเอ็มเอสซี
ไอ้ของไอ้โทนี่เก็บได้เฉยเลยไม่ตัด ขอบคุณจ้า
อาชีพร้ายสองต่อซาเวีย
ตรงเนินนี้จะลงปะวะ
ใช่ใช่
ซาเวียเหมือนจะตายไปหนึ่ง
เฮ้ยฝั่งข้ามคนมา
ไม่วิ่ง เก็บส่วนก่อน
ไม่มีแล้วตุ่ม
ใครเขาจบเกลี้ยงเลยวะน่ะ
ที่โบสถ์มีป่ะนะ
ตรงไว้เดือดเราเฮ้ยรถมูขวา
บวชมีบวชมี
มันส่งมาชิ้นหนึ่งแล้วระวัง
ยิงได้ปะ
ต้นไม้ที่ผมมา
รอดอยู่ปะ
เห็นแล้ว
หนึ่งสมมติก่อนมันจะทิ่มมันจะทิ่ม
กูชุบไป
ทิ่มสองตัวทิ่มสองตัว เชื่อได้ฟรีเลย สวยไปเจอเลยตัวนึงเจ็บสวย
น้องอีกน้องอีกนี่
เหลือแถวเนินต้นไม้
น้องสอง
เหลือตรงไหนพี่โจ
นี่ที่กูมาที่กูมาต้นไม้อะเห็นปะ
ตรงนี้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 ตัวไกลตัวไกล
ตายตายตายไอ้น้องน้องน้องมาคนละตี้เหรอวะ
มีทางขวามีทางขวาตัวไกลสุดท้าย
ไปแล้วพี่
อยู่ตรงนี้
ดึงกูได้
แต่ก่อน เฮ้ยวิ่งอยู่
แต่เลย
แต่ละ น้องอีกสวยเหลือขวาเหลือขวา
รถนี่
คนละตี้ไปเขาหนึ่งพี่โจ มาแต่ได้ตอบระเบิดมาดิ
โอเค ปิงเฉยเลยสัตว์
เฮ้ยมันเริ่มมาชิ้นเนินนี้นะ
มีระเบิดเหรอ
ชิดทางขวานะ
ตรงหน้าเนาะ
ทิ้งไปสองแล้วระเบิด
เออ
อ้อมซ้ายปะ หรือยาก
โดดวงไปต่อ เดี๋ยวเราเคลียร์หลังแล้วก็ตีมันไปฆ่า
มันยิงกันตาย ตายเลยน้อยน็อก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 
มันมีสองตีวิน
มันตายไปแล้วเอ้ยมันน็อกไปแล้วตีนึง
หลังหินนอกไปยัง
ตั้งหินนี้
เราต้องหาคันยิงเข้าวงวะ
มันขับรถไปชิดหน่อยดิปิดแม่งเลย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
มา
ไปไหนพี่
ไอ้กูล็อกได้หมดเลยพวกมึงเล่น
มันกันมันกัน
มาสองตีนะพี่
เฮ้ยโอ้ซ้ายยิงกูไอ้แม่เย็ด
ไปไม่ได้
สมองหน่อยเพื่อน กูแปะให้
แปะสมองของซ้ายกูหน่อย
โอ้ย
ไปไม่ได้วะ
แม่งไอ้นี่ว่ะ
น็อก
สวยเป็น
สวยหามุมช่วยอยู่พี่
ซ้ำหนึ่งชาร์เปอร์
ไกลๆเลยอะ ไกลๆมุมนู้นเลยอะ
วงบาแล้วนะ
ตรงต้นไม้กูอะ
สมองให้รถถอยก็ได้นะวงมาแล้ว ดูข้างหน้าดิผมดูเอง
น็อกต่อ
ตรงนี้ดูง่ายหน่อยพี่ช่วยบินอยู่
ตรงนี้เล่นได้เนินเนี้ย
เอ้ย
บ้านตรงข้ามมีปะ
อ๋อ
หมด
มีล่าสุดมีแต่ไม่ครบ
บ้านตรงข้ามมีนะ
สวย
ต้องไฟบ้านตรงข้ามมาเล่นมาส้มอ่ะ
โอเค แปะสมองดิแปะสมอง
ดีสุดแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนผมกลับ buggy ไปก่อนขอ buggy นะ
อืม
ใจเย็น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  แต่ขับไปเล่นแปะมาร์คเหลืองเลย
ทำไมมันไม่มีวะ
บ้านตรงข้ามน่าจะออกแล้ว
ตบดิ ออกไปแล้วมั้งเนี่ย
พี่ลองเล่นให้
เดี๋ยวเช็คให้
ไกลมีแค่ไกลโอเคเล่นได้เล่นได้
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ให้เนิน
มารถทางซ้ายมีนะ แปดเนินนะต้องเล่นเนินนะ เนินซ้ายมีคนโดนรับอยู่
ขึ้นสูงไม่ได้นะ สโมกก่อน
สมกไปเล่นช้าได้เล่นช้าขอบวงฟ้าได้ก่อน
เนินหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
ทิ้งกระสุนให้หน่อยเป็นมีปะ
มี170
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่มาโดนกด
สโมกกูหมดแล้วนะ
โฟกัสตรงนี้หน่อย
ลูกสุดท้าย
ดูอยู่พี่
โฟกัสรับหลัง
สโมกให้
รถมาใต้โบสถ์ จอดหลุมโบสถ์ระวังซ้ายยิง
ฟังกูนะเราโฟกัสเล่นกับซ้ายนะ
สมองขวาพี่โจ
โอเค
สโมคเข้าไปข้างในหน่อย
ได้อยู่นะ
นี่นะ
เฮ้ยมีตัวใกล้ตัวเลย
เอาหนึ่งซ้ายอ่ะ
สวย
ตัวใกล้ระวัง
สวย
เดี๋ยวตัวใกล้
มีเน็ตมาตัวใกล้ระวัง
ระวังโบสถ์
กูเห็นละ
หลังคา
สโมกเรียกสโมก
กดบทให้ ออปชั่นกูหมดแล้วนะ
ขวาข้างล่างเยอะนะ
สมองขวาไอ้ซ้ายตัวนึงไปครบ
ลงไป
เห็นละมาเดินงานตายเดินงานตาย
เฮ้ยปล่อยขวาเฮ้ยปล่อยขวา
น็อก
มาเลยมาเลย
ตายน็อกตาย
เล่นซ้าย
สวย
น็อกตายน็อก
สมองปิดให้แล้ว
ขับรถถ่ายให้
เดินซ้ายไปเดินซ้ายต่ำมา
มา
มาขับรถไปทิม
เกียร์ซ้ายเลยเกียร์ซ้ายจบ
มาขับออก
ออก
เราวนซ้ายเล่นได้เลย
บนซ้ายได้เลยนะ
ในสโมกอาจจะมีตัวหนึ่งระวัง มีตัวหนึ่งน็อกแล้ว
มีอายูนะมีอายู
สมองหน้าเนี่ยก้อนมี
น็อกไปแล้ว ซ้ำ
สวย
คนนี้รับหน่อยได้ปะ
เราได้นะ
หลุมเพื่อนมาหลุม
เฮ้ยเราต้องอ้อมวนไปเล่นฝั่งตรงข้ามเราทิ้งโบสไม่ได้เว้ย
ใช่ใช่มันเหลือไม่ครบอะ
ระวังโบสตอนนี้
บุรีรัมย์อะ
โบสน่าจะโดนตีอยู่เหมือนกันสโมกดูโพซิชั่นเล่นข้างหน้า
สมองหมดเหรอ
ขึ้นมาเพื่อน
เฮ้ยมีหลุม
ไม่ครบนะตรงนั้นอะ
เราแปะเนินโบสเลยไม่เป็นไรพี่ไม่ได้
มาไอ้เหี้ยแปะไปเดียว
ต้องเล่นขวาไอ้ต้องเล่นซ้าย
เอ้ยมาน็อกมาน็อก
มันน็อก ตรงหน้าน็อก
วันนี้จอดหลุมผาดิได้ก่อนนะ
เข้าหลัง เออ
เปิดเพื่อน
มีตัวเนินมีตัวเนินมีตัวเนิน
กูไฟไล่ไป
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกข้ามน็อกเดิน
นี่เดินซ้ายดินี่เดินซ้ายดิ
ไปอยู่
ปูสโมกเดินถ่ายไปเลย
ไม่มีแล้ว
เดินถ่ายซ้ายนะเดินถ่ายซ้ายนะ
กูขับรถให้เพื่อน
ไม่ต้องเร่งนะเรายัง
เฮ้ยมาต้องผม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 
เล่นออกจากวงได้ โอเคเนาะ
ไอ้เหี้ยในสโมกมีในสโมกมีในสโมกมี
ใกล้เราใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ในสโมก ตะกู
ตาย
หินน็อกหน้าผมอะ
เฮ้ยตรงไอ้โทนี่สวยตรงโทนี่สวยไม่ใช่โทนี่
ห้องน้ำน็อก
สวย
เหลือตัวนึง
แล้วล้อแตกวะ
สมองให้มาเล่นกับผมได้
โอเคพี่เร่งไม่ได้นะพี่ต้องปั๊มยา
มีซ้ายสุด
ห้องน้ำมีระวัง
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดโบสไอ้สัตว์
สมองปิดซ้ายเอาอะ
โอเคสวยแล้ว
ตายตายตายกินหมด
ตายได้เลยอินฟินอ่ะ
มีตัวหนึ่งหน้าผม
โอเคพี่เติมอยู่ตรงนี้
ผมช่วยไม่ได้มันนึง
เนี่ยอยู่แน่ตาย ตายหมด
สวย
สวย
สวยจบ
ดีเค
เหลือฟังกูโบสตีกันตอนเนี้ย แล้วจะเหลือแค่โบส
เดี๋ยวบทต้องมาวงหน้าไม่ได้อยู่ตอนเนี้ย
โมเยอะปะ มีโมเยอะปะรับหน่อยดิ
เงียบ
มี
น้อง
ปาให้เพื่อน
ฟังกู
มึงรอกูขับรถไปรับ
เดี๋ยวมึงอ่ะต้องเคลียร์ซ้ายหมดเคลียร์ซ้ายหมด
ไปเลยมา
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่เขาบดแล้วหน่อยเขาบดแล้วหน่อย
เคลียร์ซ้ายหมดมอนมาเล่นทางพี่หน่อย โทนี่เตรียมเดินนะโทนี่กับโจล็อกขวานะ
เขาบดแล้วหน่อย
ซ้าย
โทนี่เตรียมเดินนะ
มันหมดแล้วตรงเนี้ย
มอนมาเล่นทางพี่
รอดแล้วมั้ง
ซ้ายหมดแล้วนะ
ซ้ายหมดแล้ว
ห้องน้ำหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่หมดเลย
โอเคงั้นเราได้ซ้ายมาหมดแล้วตอนนี้รอ
หมดแล้วอินฟินหมดแล้ว
คุณตี้
เหลือแค่ในโบสถ์อ่ะกูดึงให้
ก็นั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้
หาคิวหาคิวหาคิว
ไม่มันสองฟังกูนะเหลือแค่ในโบสถ์วิน
มันบวกกันอะ
ทีม9ทีม6นะ 9 น้อง1
หาคิวดิ ไอมอนมันบวกกันอยู่อะ
บนราคา
ราคาโบเจ็บมาก
เจ็บ
แจมไปเลยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อย่าเพิ่งคิดนะ ถ้าจะสั่งคิดบอกได้เลยบินเพื่อน
กูชิดเนินซ้าย
เดี๋ยวให้พี่โคเล่นคนเดียวพอแล้วกันพลาด
เฮ้ยมันมีตัวล็อกว่ะไปยากละ
รอวงไหมพี่เอาชัวร์ก็ได้
เออรอเลย
วงน่าจะวงเราอะจากวงเนี้ย
ใช่ ถ้าวงบวชไปทำตี
วงเรา
สวย จำ ไม่มีละ
ผมทนายด้วย
ระวังแค่ตัว
ชอบเลยพวกวัดเนี่ย
เล่นวัด
น็อกหนึ่ง
นะครับบอกตอนนึงนะ มันมีทีม6กับทีม9อ่ะ
เออมันต้องสองตีเลย
อยู่ชั้นสอง
เหลือกี่คนนะ เหลือ5 คน
มันจะออกมาชุบนะ
กดผิด20 วิ
น็อกอีก
โบดน่าจะสอง
หมดตัว หมดตีหนึ่งแล้ว
เหลือสี่
เมจิก
เมจิก
เหลือ4 2
เหลือสองตัว
หลังรถ
วิ่งแค่นั้น2ตัว วิ่งแค่นั้น2ตัว
ชั้นหนึ่งละหลังรถ
เดี๋ยวต้องต่อตัวนะผมเดินชี้ขวานะ
เจน
บทไม่มีแล้วอ่ะ
วงบีบมันวงบีบมันวงบีบมัน
ต้องผมปิด ต้องผมปิดวงแล้วต้องผมปิดบท
เดี๋ยวน็อกพอแล้วเข้าบ้านไม่ให้คิว เดินวัดนะเดี๋ยวได้คิว
เอ้ยเอาไปก่อนอะไรเนี่ย เอาตัวหนึ่งก่อน
สวย
วัดสุดเนี่ย
Victory belongs to us.
จะเจอ ไอ้เหี้ยมันอย่างยากบอกเลยแบบเนี้ย
ไอ้อย่างมันนะไอ้เหี้ย
รอดได้ไง
ผมขับเข้ามาเอาหมดอะในวงอะไดมอนด์
เบียร์อยู่อ่ะ
สวนไหม้หมดอะ